เพจบอลนอ้อยพินดีจะมีเพจแล้วก็มีส้มยูทูบนอกัวจะส้มทางใดก็อย่าลืมตามที่ว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเนาะบอนอ้อยบอกโบไลเดีย๋ยวขอนี้สิจิ้มกดแชร์เลยจิ้มติดตามพอละบอลนี้บอล,น,ลน,น้อยมาจากโรงหนังร้อยเจริญเลยเนาะจะมารองานข้าทางด้านนี้ตออุ้ซื้อว่าห้านี่ ผูมีคาเฟมีแต่สาวงามๆเลย <Wow. S 1> ตอนนี้ผู้คนหลาเกันเนาะก็เลยให้ทำบุ้มนะครับสมผู้คนท่านั้นสินค้าทางด้านขลางก็จะเบงเป็นเพียงห้านเนาะบางห้าน ยังมีจุดหนึ่งนะผู้ชมว่าจะปิดคลิปไัแล้วแต่ว่ายังมีอีกจุดหนึ่งคือทางด้านหน้าเป็จุดอุโมงค์ที่ว่าผู้คนมักระจายรูปอุโมงดอกไมเนะ ต้องกับบอลน้อยกับมีความคิดจากอัปเดตเป็นกล้องโ,โปรโผแต่ว่าเบิร์นสถานการณ์คนอับส้มก่อนเขามีคนอับส้มแต่ละคลิปไลน์เขาน่าจะจะลงทุนซื้อ,อโกล้องโปรโเพราะว่าเป็นกล้องที่แอคชั่นที่ถ่ายง่ายถ่ายสะดวกสบายมีหลายเรื่องหลายอย่างเนาะเอาซว่าบอลนี่สถานทีโลกเนาะ,ะเพียดเหมืนกัมาไลท์เพราะว่า บอติดโควิดเนาะเทศกาลนี้ทางคนประเทศนอกผนก็นจะมาเที่ยวหลายเนาะเป็นทางฝรั่งอังกฤษเพื่อประเทศต่งางๆเลยเนาะส่วนหลายแลว้วเขามอกจะเอื่นว่าฝรั่งเยึดว่าเปินมาจากยุโรปมาจากอเมริกาอเมริกาอย่างเขาก็เะเรียนแต่ฝรั่งอเมริกาโบามเมเนาะคนดำเนาโอ้โหเต็มเลย

ตอนนั้นทีไทยพูดเป็นอุโมงเป็นดอกไฟเนาะเป็นอุโมง์ป้นปันถับนะท่านผู้ชมเนาะเป็นดอกไฟที่เหมือนจัดเป็นซุ่มไายพูด จากจบค,คลิปนี้บอ่อนอกก็จะไปหากินข้าวอะไีกิวข้าวตามไป้มตอนนี้รู้สึกว่าย่างมาประมาณกิโลกกว่าอลไรเราเที่ยวซมจ้นถั่วเลยทตามไปซมดูว่าตามไปซมครับ้มหอนจุดๆนี่หรือบ่หอนอนาทีนี้หรือบ่แต่ลองคอมเมนต์ทักทายกันเนาะทักทายสบายดีอยากตีซมยังกวากันได้บ,ดดบ่อนอกอยินดีอับท่งงรับ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขสถานทีรก่องลินใช้มือเต้นยินเป็นเพลงเดนเพลงก็จะเป็นสไลเดอร์แล้วก็ลูกลางเนาะ แทนทีนุ่มเด็กน้อยบนลิ้น แล้วจุะที่ว่ามันจุดถ่ายรูปเนาะแบบนี้แหละมานน่ยจึงเป็นว่าอุโมงเนาะจะเป็นซุ้มซุ้มถ่ายรูปเจะเอาเอาไม้ไผ่เนาะเห็ดเนานะ<อ>จะโคมไฟจะมานน่าจะเข้าไปเบบนีแต่ผภาษางามๆพี่นะ้อ <laughs> ง มาน่อยจิบมเ็ดภารกิจสองสาวอีกบ้านนี่เราลองเมือนบรรยากาศกันเนาะนานผู้ชมสองสาวตายคู่กัน คนอยู่บ้านน้อยก็ยืนจิง้งก็นิ่งว่ากำลังลด,ดลงเนาะลดงานลงที่เพจ ด้านหน้าเมืนก็จะมีเวทีเนาะตามที่ทับผุ้มได้ครับตั้งอยู่นี่เป็นเสียงดนตรีผลิตมาจากาาดา้านหน้าจะเป็นเวทีสวรรค์สวรรค์ปันเพเนาะทางนำํำโยนํำบอน้อยกันดีครับเียก็กกคือบอน้อยแล้วัพคลิปลงไปทีเพจแล้วเพจบอน้นอยบินดีจะมีเพจแล้วก็มีซ่องยูทูบเนาะว่าจะซ o o มทางใดกันอย่าลืมตามติว่า,วา,ากดไลค์กดแชร์ กำลังใจกันเน,ะนาะขอโทษบอกอูไล์เดีดย๋ยวาวนี้สีจิ้มบนแซ่เลยจิ้มดตามพอละ เพ้งจบพอดีพี่น้องจะตรวจเสวัสดีสบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนไปมาทางใดดีดี่แห้งกับสุขคนอยู่บ่ วันนี้ก็มาพบก,กับะเบิดหน่อยบินด,ด,ดีอีกครั้งแล้วจะพาพวกท่านไปหาควมคลิปใหม่ๆทุกที่ดใดๆแต่ติดตามกันเข้ามาเลยเนาะแต่ก่อนอื่นพวกท่านอย่าลืมกดไ like, ลค์กดซับสไครต์หรือว่าวกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพวกท่านจะบอกทานในการหาควมคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจเบาหน่อยบินดีในการสร้างคลิปต่อไปฉะนั้นกดเลยอยู่ในหลุมนี้